นี่ นี่นะคะทุกคน ผลงานของเราวันนี้นะคะ ว้าว ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเราจะได้เยอะมากขนาดนี้นะคะ นี่ นี่เลย จุกๆเลยอ้า หาลูกเอาบนเขานะคะทุกคนนี่ คาร่าใหญ่ๆทุกคนเยอะมาก
เฮ้ยเป็นนี่
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะนานุก็จะพาพี่ๆทุกคนไปหาลูกออกที่บนเขากันนะคะบนเขานี่มีลูกออกเยอะมากเลยนะคะ ลูกออกตัวใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าเส้นทางก็จะลำบากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องปีนขึ้นไปตรงนี้นะคะ ไป เดี๋ยวนานุจะปีนขึ้นไปก่อนนะคะ เป็นการออกกำลังกายนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาหาลูกออกกันสามคนนะคะ วันนี้เราก็มากับ น้าคุณน้านะคะ นี่คุณน้าหาปลาได้เก่งมากเลยนะคะ นันนุให้เขาพูดเขาบอกว่าพูดไทยไม่ได้เขาก็เลยหัวเราะใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าพูดภาษาเมืองได้แบบดีมากเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> นี่ หาลูกเอาบนเขานะคะทุกคนไม่ชินู้ไอ้ที่ขอบเอาพูดอะไรได้อย่าถึงบอก ไม่เอาเลยพู เย่ พู 都我，不是ฮะ ไอ้พ่อเดี๋ยวมันเรียน ไอ้พ่อเนี่ยปากปากล็อกกัน นี่ลูกด้านด้านนี่ กระโดดโดดนะนี่ทุกคนได้เยอะมาก บอกแล้วมันอยู่ในรูเราต้อง บูออก แล้วนั้นก็อยากตัวภาษาอังกฤษเยอะไหม นี่ เดี๋ยวนะโอ้เดี๋ยวจะมาทำกันเนี่ยพูดแต่พูดเนาะ พูดดูนะพอดีเนี่ย ได้ไปได้ที่ซะ เอ้ยก็จะช่วยหน่อยกัน เนี่ยพูดไปพูดเนี่ยจะเดี๋ยวเขาเพื่อมั้
เสด็จน่ะเสด็จน่ะรู้
เดี๋ยว เดี๋ยวพัดดิ อันนี้ล่ะพู
มั้ง นี่นี่
มันจะเป็น ไม่ได้คิดแกแล้ว นี่นะเจ๊ค่ะลูก นี่ถึงก็พูดพูดอะไรนะถึงก็ นี่ พัดโดดโดดโดดเนี่ย มาจะไปจอ ไปจอจะช่วยนี่คาร่าใหญ่ๆอยู่บนเลย ตัวไหนต้องบาดเลยเดินไปจอดที่ นี่แต่ราคานะคะทุกคนเยอะมาก
โอ้ยเป็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวละรอดิ ทุกคนนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นตรงนี้นะคะไม่มีทางอ้อมนะคะ ว้าวสไลเดอร์ทุกคน นี่นะคะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็หา ลูกออกกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราวันนี้นะคะนี่ นี่ นี่นะคะทุกคน ผลงานของเราวันนี้นะคะ ว้าว ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราจะได้เยอะมากขนาดนี้นะคะนี่ นี่เลย จุกๆเลยอ่ะนี่อ่ะเป๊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 ะนี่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  นี่นะคะจุกๆเลยนะคะทุกคนลูกออกตัวใหญ่ๆนะนี่ ว้าวใส่กระเป๋ากลับบ้าน เดี๋ยวเราใส่กระเป๋ากลับบ้านนะ นี่ อืม นะถ้าครัวแต่ละนี่ไง นี่รารัน เฮ้ยจะเฮ้ยเลย ดอก นี่เล่นๆนะก็ว่าเลย เยอะมาก เดี๋ยวนานุขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนานุไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวนานุจะพามาดูบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้บ่อยๆนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ